สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งนะครับกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้รหัสศูนย์สองเป็นงานประเทศอียิปต์นะครับนี่สี super black มาอีกตัวนะครับ อ่าขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสองนะครับ นี่สวยๆนะครับ แล้วก็ขนาดวัดจริงนะครับ เอว สามสิบสามยาวทั้งตัวสี่สิบสามปลายขาแปดนะครับ เลขกระดุมสี่เก้าแปดห้าราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ตัวนี้รหัสศูนย์สองเป็นงาน deadstock นะครับงาน deadstock ป้ายยังติดอยู่นะครับนี่ ป้ายยังอยู่ครบนะครับ อ่า ดูนะครับสีครับ สี super black นะครับสภาพเหมือนใหม่ครับใหม่กริบเลย มาดูป้ายประเก็นนะครับ ป้ายประเก็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนี้ครับป้ายป้าย deadstock ยังติดอยู่นะครับนี่ อ่ารุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สามสิบสองนะครับ สวยๆ ป้าย Red Tab นะครับ สี super black นะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดด้านในนะครับ นี่รายละเอียดด้านในคือเริ่มจากป้ายแคร์นะ ใบแรกนะครับบอกที่มาของกางเกงตัวนี้ครับว่ามาจากประเทศอะไรอ่าตรงนี้บรรทัดแรกจะเขียนว่า made in Egypt ก็คือกางเกงตัวนี้มาจากประเทศอียิปต์นั่นเองนะครับ อ่าใบที่สองจะเป็นวิธีการเก็บรักษานะครับ ว่าซักยังไงใช้อุณหภูมิน้ำในการซักเท่าไหร่รีดยังไงนั่นเองนะครับผม อ่าแล้วก็ใบที่สามจะเป็นใบ พี โอ การสั่งซื้อการสั่งผลิตนะครับจะมีรหัสผ้ารหัสได้ ขนาดนะครับนี่ขนาดนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสอง แอล สอง ก็คือขนาดตามป้าย แล้วก็นี่นะครับเลขกระดุมครับเลขกระดุม สี่แปดอ่าสี่เก้าแปดห้านะครับอ่าสัปดาห์ในการผลิต ซี ดับเบิลยู นั่นเองสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าสวยๆนะครับ นี่แล้วก็มาดูเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมจากป้ายแคร์ก็คือ นี่ครับด้านในกระเป๋าข้างซ้ายนะครับด้านในกระเป๋าข้างซ้ายจะสกรีนไว้นะครับว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปี นี่นะครับ แล้วก็ป้าย Red Bat นะครับ นี่เองป้าย Red Bat รีวายสวยๆนะครับ Red Bat รีวายนี่ ด้านหลังจะมีแถบ Silver Lining นะครับ นี่ สวยๆนะครับ แล้วเราจะมาดูปลายขากัน นี่นะครับปลายขาตัวนี้นะครับ สวยครับ นี่นะครับ ปลายขาแล้วก็มาดูริมปลายขาด้านในครับ อ่าริมด้านในนะครับนี่ริมโค้งนะครับสวยๆใหม่ๆครับ การเย็บเป็นการเย็บแบบซิงเกิล หรือการเย็บแบบด้ายเดี่ยวนั่นเองครับ นี่ นี่นะครับริมอ่า
ดึงไม่ได้ไม่ใช่เมื่อกี้ ดึงตัวนี้
นี่ นี่นี่นี่ริมนะครับนี่
ไม่โดนโทรศัพท์เดี๋ยวดึงเมื่อกี้
แล้วก็นะครับลูกค้าท่านใดสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับกางเกงตัวนี้นะครับติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับขอบคุณครับ